สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7447 Take to Travel นะครับ JO1 Official นะครับ ตอนนี้แอดมินก็อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปดูแม่น้ำน่านนะครับว่า น้ำเยอะไหม ทางเชียงรายทางเชียงใหม่น้ำท่วมอยู่นะครับ ไปดูแม่น้ำน่านที่ไหลมาจากจังหวัดน่านนะครับ น้ำจะเยอะไหม ดูถ่ายบรรยากาศ บริเวณโรงพยาบาลสมเด็จนะครับ ข้างหน้าเรานนครับ เป็นโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลทหารนะครับ ก็มีประชาชนมารักษาอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มากนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทหารนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูแม่น้ำน่านครับ นี่ น้ำไม่ใสน้ำดินโคลนเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้แหละ เห็นทีไรก็จะเป็นสีนี้ตลอดสีแม่น้ำเนี่ย ข้างหน้าเรานั่นก็เป็นค่ายทหารนะครับ เราเดินไปไม่ได้นะครับ ริมแม่น้ำน่านโรงพยาบาลอยู่ริมแม่น้ำน่านเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับเนี่ยมีที่นั่งพัก มีศาลาไม่ใช่ศาลานะครับ มีบริเวณทำพื้นที่ให้ญาติผู้ป่วยหรือว่าใครมาธุระอะไรนี่ก็มาสามารถมานั่งพักได้ครับ ที่เรามองเห็นอยู่ก็คือทหารเขาตัดต้นไม้นะครับ ต้นมะขามป้อมนะครับ มันหักนะครับ น่าจะโดนพายุเมื่อคืนนะครับ มะขามป้อมนะครับ เยอะหลายต้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดินไปดูดิ มีลูกหรือยัง มีลูกเล็กๆเองครับ ลูกเล็กๆยังไม่โตเลยมันหักก่อนครับ ลูกนิดเดียวเอง ยังไม่แก่เลย บริเวณโรงพยาบาลนะครับ ต้นมะขามป้อมนะครับ น่าจะมีประโยชน์อยู่นะนนปลูกหลายต้นนะครับ เป็นสิบสิบต้นนะนน โอ้นี่ไงลูกมัน ลูกเล็กๆ ใคร ชอบกินมั่งครับ แต่แอดมินไม่เคยกินนะ ที่มองเห็นข้างหน้าเรานี่ก็เป็นที่ นั่งพักผ่อนนะครับสำหรับ แขก สำหรับ ญาติผู้ป่วยนะครับ เรามานั่งพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ บรรยากาศก็โอเคเลยนะครับ สบายมากเลยนั่งตรงนี้โอ้ ได้บรรยากาศดีมากเลยครับ ลมพัดเย็นนะครับ ริมแม่น้ำนู่น แม่น้ำน่านก็ไหลมาจากทาง น่านอุตรดิตถ์นะครับ ดูเหมือนน้ำนิ่งๆ แต่น้ำไหลนะครับ ดูธรรมชาติมากเลยครับ อย่างกับไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับ ริมแม่น้ำน่านนะครับ บรรยากาศดีมาก ๆ เลย FC เดี๋ยวเราไปไหว้ พระพุทธชินราชกันครับ ตรงศาลานี้ครับ เดี๋ยวพา FC ไปไหว้ขอพรนะครับ นี่ครับ ไปไหว้พระกันครับ นู่นบรรยากาศ สนาม ของโรงพยาบาลค่ายนะครับ โอ้สวยงามครับ อยู่ในเมืองนะครับเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองนะครับเนี่ย ดูไม่มีตึกเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง 7447 Take to Travel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ